กราบเรียน ท่านเลขาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กับผม ในนามของสภาผู้ปกครองและครูประเทศไทย ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้ เพื่อวัตถุประสงค์ ในการประชุมสัมมนาวิชาการ ในเรื่อง ครอบครัวดี โรงเรียนดี เด็กมีความสุข และ ต้องการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคลากร ที่มีส่วนสนับสนุนโรงเรียน ผู้บริหาร คุณครู ผู้ปกครองและผู้มีคุณูปการ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ได้สร้างคุณค่าอันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติทั้งสิ้น และที่สำคัญทุกๆปีเราจะมีการประชุมใหญ่ สามัญประจำปีซึ่งต้องเป็นการรายงานให้กับสมาชิกของหน่วยงานทราบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่า ทุกคนที่นั่งอยู่ณที่ประชุมแห่งนี้ จะมีความภาคภูมิใจ มีความประทับใจ และก็ด้วยความเมตตากรุณาจากท่านเลขาธิการสภาผู้ปกครอง สภาผู้ปกครองขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติกับเราและมาเป็นประธานพิธีเปิดในวันนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ทุกรูปนะครับเรียนท่านดร.นิวัฒน์ นาคเวศ นายกสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ท่านปรีชาจิตสิงห์ นายกสมาคมคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยนะครับท่านคณะกรรมการสภา ท่านสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับที่ให้เกียรติผมและมาเป็นประธานในวันนี้นะครับ เพราะว่า มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้สภาผู้ปกครองและครูถือว่าเป็นสภาที่ มีความสำคัญยิ่ง ของการที่จะสร้างคนสร้างชาตินะครับจากเราดูวีดิทัศน์ไปเมื่อสักครู่เนี่ยทำให้เห็นว่าสภานี้รวมตัวกันมาถึง50กว่าปีแล้ว นะครับตัวนี้เป็นตัวชี้วัดให้เห็นว่ามันมีความสำคัญจริงๆและวันนี้ความท้าทายของการจัดการศึกษา ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบ มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองการอพยพย้ายถิ่น ของผู้ปกครองนะครับความเจริญทางเศรษฐกิจทางสังคม มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างรวดเร็วเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็ว ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา คุณภาพการศึกษาระหว่างโรงเรียนที่อยู่ในเมืองกับโรงเรียนในชนบทก็ยังมีความแตกต่างกัน ปัญหาประชากรที่ลดลงนะครับทำให้ โรงเรียนหลายโรงเรียนของเราวันนี้มีขนาดเล็กลง จำนวนนักเรียนของสพฐเฉพาะกสพฐนะครับปีนี้เราลดลงถึงเกือบแสนคน อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเราจัดการศึกษาไม่ดีไม่ใช่เพราะว่าสภาผู้ปกครองและครูทำหน้าที่ไม่ดี เพราะจำนวนคนเกิดลดลงจำนวนประชากรโดยรวมของประเทศไทยเราลดลงนะครับ เพราะนั้นปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาจึงเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาเรื่อง นักเรียนมีความประพฤติที่ออกนอกลู่นอกทางนี่แนวโน้มก็สูงขึ้นปัญหาเรื่องการทะเลาะวิวาทปัญหาเรื่องสื่อ นะครับปัญหาเรื่อง สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ เป็นเรื่องที่ สภาผู้ปกครองและครู ต้องช่วย เหลือนะครับเมื่อกี้ผมดูวิทยาเห็นชัดเลยว่า คนที่มีความสำคัญยิ่งก็คือ ผู้ปกครอง และที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันคือครู แต่เมื่อวันนี้ทั้งผู้ปกครองและครูมารวมตัวกันเป็นสภาผู้ปกครองและครูนี่นะครับจะทำให้มีความร่วมมือที่ดี และจะทำให้เกิดการ ดูแลนักเรียนของพวกเราให้สามารถที่จะฟันฝ่าในสิ่งที่ผมบอกว่าเป็นปัญหายิ่งของประเทศไทยในวันนี้ ไปด้วยกัน นะครับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ที่มันเกิดขึ้น เราจะเห็นได้ว่าวันนี้โรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษายกตัวอย่างนะครับรับเด็กได้1,000 คน ปีนี้รับ 1,200 คนแต่มาสมัคร 12,000 คน อันนี้คือตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่า ผู้ปกครองความเชื่อค่านิยม ยังมองว่าที่อยู่ในเมืองที่อยู่ในกรุงเทพมหานครยังมีคุณภาพการศึกษาที่ค่อนข้างที่จะ ดีกว่าโรงเรียนที่อยู่ตามอำเภอตำบลและหมู่บ้าน ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเหล่านี้วันนี้รัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเรานะครับ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ นะครับ ถึงแม้ว่าท่านมาจากตำรวจแต่วันนี้ท่านมีความตั้งใจ เป็นอย่างยิ่งที่จะ ทำการศึกษาให้ มุ่งไปสู่เรื่องของการเรียนดี และมีความสุข ท่านเน้นย้ำเสมอว่าต่อไปนี้พวกเราต้องทำทุกเรื่อง ทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดการเรียนดีและมีความสุข แน่นอนนะการจะทำให้เกิดการเรียนดีและมีความสุข ผู้ปกครองครูและทุกฝ่ายต้องร่วมกัน เป้าหมายเราอยากให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีครับ การเรียนดีนั้นจะต้องทำให้เป็นคนดีก่อน ให้เป็นเด็กดีก่อนนะครับ แล้วมันก็มีความสุขตามมา แล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็จะเก่ง แต่ความดีความสุขและความเก่งมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ ผมเชื่อมั่นว่าทุกโรงเรียน วันนี้โดยเฉพาะคุณครู ผมเรียนกับท่านผู้ปกครองนะครับว่า คุณครูของพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนที่อยู่ในเมือง โรงเรียนอำเภอตำบลหรือหมู่บ้าน คุณภาพครูผมเชื่อมั่นว่าไม่ต่างกัน แต่ด้วยบริบทความพร้อมสิ่งแวดล้อมงบประมาณที่เรายัง จัดงบประมาณเป็นรายหัวอยู่ มันถึงเกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา วันนี้มีโรงเรียนอยู่บางกลุ่มที่ได้รายหัวถึงหลัก 7-8 หมื่น แต่โรงเรียนทั่วไปยังมีรายหัวอยู่ที่หลักพัน เพราะนี่คือความเหลื่อมล้ำแต่ก็มีวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน แต่ในอนาคตท่านจะเห็นว่ากระทรวงศึกษาธิการวันนี้ท่านรัฐมนตรีประกาศนโยบายแล้วว่าอย่างน้อยต่อไปนี้1อำเภอ ต้องมี1โรงเรียนคุณภาพให้ได้ นั่นหมายความว่าเราจะสร้างคุณภาพให้เข้าไปสู่ประชาชน จะสร้างคุณภาพให้กับผู้ปกครองและประชาชนทุกคนได้เห็นว่าคุณภาพการศึกษาต้องมีทั่วถึงทุกโรงเรียน แต่คุณภาพการศึกษาจะเกิดได้มากน้อยแค่ไหน ผมมั่นใจว่า สภาผู้ปกครองและครู จะมีส่วนสำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องชื่นชมนะครับคณะกรรมการ สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้ยืนหยัดได้ทำกิจกรรมที่ดีๆนะครับ คณะกรรมการทุกคน มีความมุ่งมั่นที่อยากจะใช้สภาผู้ปกครองและครู เป็น ตัวช่วยเป็นส่วนสำคัญเป็นส่วนที่จะช่วยส่งเสริม สนับสนุนความร่วมมือ วันนี้การจัดการศึกษาจะให้มีคุณภาพนั้นเครือข่าย นะครับ การมีเครือข่ายการมีส่วนร่วม จะทำให้การจัดการศึกษาประสบความสำเร็จ และแน่นอนไม่ว่าโรงเรียนไหน ที่มีคุณภาพในประเทศไทยท่านลองมองย้อนลงไปดูข้างใน ความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองครูกรรมการสถานศึกษาต้องเป็นเยี่ยม ไม่มีทางที่ผอ.โรงเรียนจะบริหารได้สำเร็จ ไม่มีทางที่ครู กับผอ.จะทำงานหน้าที่ได้อย่างมีคุณภาพ ถ้าผู้ปกครองและเครือข่ายต่างๆ ที่มีส่วนร่วมกับโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาที่ท่านปรีชาเป็นประธานอยู่ก็เช่นกันก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทวันนี้ผู้ปกครองทุกคนถ้าทุกคน มองว่าการจัดการศึกษาเป็นบทบาทหน้าที่ร่วมกัน ผมมั่นใจว่าในอนาคตสิ่งที่เป็นปัจจัยและความท้าทาย ไม่ว่าจะเรื่องเด็กออกกลางคัน ไม่ว่าจะเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาไม่ว่าจะเรื่องของคุณภาพทางการศึกษา ต้องได้รับการแก้ไขด้วยพวกเราทุกคน ร่วมมือกันและให้ข้อคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ผมมีความหวังอยู่กับสภา ผู้ปกครองและครูในช่วงนี้ที่เรากำลังจะแก้ไข กำลังที่จะยกร่างพรบการศึกษาฉบับใหม่ อยากจะฝากพี่นิวัฒน์และก็คณะกรรมการว่าอยากให้ได้ช่วยกันออกแบบ เมื่อวานรัฐมนตรีท่านพูดในสภาว่าเราต้องถึงเวลาที่ต้องปฏิวัติการศึกษาแล้วไม่ใช่ปฏิรูปแล้ว นะครับต้องเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว วันนี้ท่านรัฐมนตรีของพวกเราท่านบอกว่าต้องทำดีทำได้และทำทันทีต้องทำเร็ว วันนี้ถ้าเราช้าไม่ได้แล้วเพราะโลกเปลี่ยนไปมากแล้ว การศึกษาเทคโนโลยีมันเข้ามา ค่อนข้างจะรวดเร็วมากวันนี้การศึกษาจึงต้องเมื่อก่อนนี้เราจะพูดว่าปฏิรูปการศึกษา แต่วันนี้เราต้องพูดว่าปฏิวัติการศึกษาทำอย่างไรก็ได้ที่ให้การศึกษาเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วก็ฝากความหวังไว้กับ สภาผู้ปกครองและครูช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยเสนอแนะในการที่จะยกร่าง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับพวกเรามาร่วมด้วยมาช่วยการออกแบบเพื่อสร้าง เด็กและเยาวชนให้เป็นกำลังที่มีคุณภาพในการที่จะเป็นพลเมือง ที่มีคุณภาพของประเทศไทยและเป็นพลโลก ที่มีคุณภาพสูงสุดต่อไปนะครับบัดนี้ได้เวลาที่เหมาะสมนะครับผมขอเปิดการประชุมสัมมนาวิชาการและประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 ของสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะคะท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะคะ